สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแท็กให้ลูกค้าหนึ่งข้างนะครับ รถซื้อจากเรานะครับขณะนี้กำลังเทสรถอยู่นะครับ โน่นเห็นไหมครับ กำลังเกี่ยวข้าว ตัวนี้รถ60ตัวนี้เป็นตะแกรงหางนะครับ ตะแกรงตู้นวดหาง นี่นะครับ ไม่มีข้าวนะครับ ตัวนี้เราแต่งให้สำเร็จ พร้อมใช้งานนะครับ เราปิดไฟก่อน เดี๋ยว อยู่ด้านนี้ รถลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งแท็กหนึ่งข้างนะครับ อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับเรามาออกนอกพื้นที่นะครับวันนี้ ไฟสปอตไลท์หลังไม่มีนะครับ คนขับก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ บึงกาฬเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เริ่มมีข้าวแล้ว อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ นี่นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับข้าวสุกแล้วก็ไม่รวงไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มาดูรถเกี่ยวอ่ะ ใช้งานจริงนะครับซื้อจากเราใช้งานจริง เอาไปเกี่ยวข้าวได้เลยนะครับซื้อรถจากเรานะครับ คันนี้ซื้อไปราคา 189,000 บาทนะครับ ครับผมพ่อ
ของให้นี่เตรียมบ่
อ่านต้นนี้นาสิเต็มแล้วครับ ต้นนี้อ่านนาสิเต็มแล้วจังน้อยเพิ่นจังสิตรง
เอาลงนี่แหละ
เขาก็พาอยู่เนาะพ่อเนาะบ่เฮียเนาะ บ่เฮียด้วยเหรอ แต่ธรรมดาซ้ำนี่ แต่คันรถเกี่ยวอาจสิคันสิบ่เฮียเนี่ยก็เป็นไปบ่ได้ เป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยว เขาคือว่าถึงเสือ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รอดูคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ